เรียนเตรียมทำความเคารพ
สวัสดีนะครับลูกๆนักเรียนทุกคน วันนี้เราเรียนเรื่องความสำคัญของศาสนานะครับ ศาสนาพุทธ ในฐานะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิต เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สองเป็นศูนย์รวมการทำความดีและพัฒนาจิตใจ เช่น ฝึกสมา สวดมนต์เวลาเราไปวัดในวันพระ ของทุกๆวันพระเราจะไปสวด แล้วก็ศึกษาฟังพระท่านเทศน์ท่านสอนก็เกี่ยวกับหลักธรรมะ นะครับ ทีนี้ความสำคัญของศาสนาพุทธข้อที่3ก็คือเป็นที่ประกอบศาสนพิธีเช่นทอดกะ ทอดผ้า การเวียน เทียนแล้วก็การทำบุญตักบาตร ไหนใครเคยทำบุญตักบาตรยกมือ เอามือลงลูกเอาเก่งมาก ไหนใครเคยร่วมพิธีเวียนเทียนบ้างครับยกมือลูก เก่งมากเอามือลงลูกเป็นพิธีกรรมของพระพุทธศาสนามีว่าอย่างไรบ้างลูกชอนครับ
พิธี ทอดกฐินมีกำหนดระยะเวลาตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11จนถึงกลางเดือน12มีกำหนด1เดือน ภายหลังจากออกพรรษาแล้วจะทอดกฐินก่อนหรือภายหลังที่กำหนดนี้ไม่ได้ครับ
ต่อไปเป็นพิธีอะไรอีกครับ
พิธีทอดผ้าป่า เป็นการทำบุญ อย่างหนึ่งของชาวพุทธที่สืบทอด กัน มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลคล้ายกับพิธีทอดกฐินแต่ไม่มีข้อกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน สามารถทำได้ทุกเมื่อ ที่ต้องการครับ
ครูจะอธิบายเสริมนะครับ ครูจะอธิบายเพิ่มว่า บางคนสงสัยว่าสมัยพุทธกาลคือสมัยอะไรสมัยพุทธกาลคือสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่หรือว่าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับเอาต่อไปพิธีอะไรครับ
พิธีเวียนเทียน การ เดิน เวียนรอบ มีณสถานสำคัญทางศาสนาพุทธเช่น
อุโบสถวิหาร หรือ พระพุทธรูป พระพุทธรูป โดยถือดอกไม้ธูปเทียน เดินเวียน ขวาสามรอบ เป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงพระ รัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาครับ
ต่อไปเป็นพิธีอะไรครับ
พิธีตักบาตรครับ
พิธีตักบาตรนะครับลักษณะเป็นยังไงครับ
คือประเพณีของชาวพุทธที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ สมัยพุทธกาลโดย พระ ภิกษุจะ ถือบาตร จะบิณฑบาต เพื่อรับอาหารและสิ่งของจากผู้ใช้ ผู้คน ในตอนเช้า พระ ผู้คนก็จะนำอาหารหรือ สิ่งของต่างๆมาถวายพระ ภิกษุครับ การตักบาตรถือเป็นการที่ช่วยให้ผู้คนได้ทำบุญ และ อุทิศ ส่วน กุศล ให้แก่ผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วครับ
ต่อไปเป็นพิธีอะไรครับ น้องมดอธิบายเป็นพิธีอะไรของชาวพุทธครับต่อไป
พิธีอุปสมบทพระคือพิธีบวชเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาคำว่าอุปสมบท มีความหมายว่าการเข้าถึง ซึ่งหมายถึงการเข้าถึงพระธรรมและสืบทอด พระพุทธศาสนา ผู้ที่จะอุปสมบทได้จะต้องมีอายุครบ 20 ปี และผ่านการตรวจสอบ คุณสมบัติ จากคณะสงฆ์ครับ
ครับ นี่เป็นภาพพิธี อุปสมบทนะครับหรือว่าพิธีบวชพระนะครับ เห็นไหมลูก เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพไหมครับ ต่อไปเป็นพิธีอะไรอีกครับน้องกันดิตอธิบายต่อไปน้องกันดิต
พิธี บรรพชา สามเณรคือพิธีที่เด็กช ชายหนุ่มเข้ารับการบวชเป็น สามเณรซึ่งเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาเบื้องต้น การ บรรพชาสามเณรเป็นการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญในชีวิตของเด็กชายหรือชายหนุ่ม ที่ต้องออกจากชีวิต ทางโลกมายึดถือชีวิต ในโลก สารพัด ครับ
ต่อไปเป็นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์นะครับ ดังภาพที่เพื่อนถืออยู่ตอนนี้น้องออนน้องควีนน้องอาตูนนะครับ
พิธีล้างบาปจึงเป็นพิธีแรกที่ ผู้ที่จะเข้าเป็นคริสตชนต้องเข้ารับเพื่อแสดงถึงการชำระ บาป กำเนิดและบาปอื่นๆที่ติดตัวมา และเป็นการประกาศตนเข้าเป็นสมาชิก
เอาต่อไปพิธีอะไรครับ
พิธีศีล มหาสนิทเป็นพิธีกรรม สำคัญในศาสนาคริสต์ ที่ระลึกถึงการ สิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนม์ ของพระเยซูคริสต์ค่ะ
นี่คือพิธีศีลมหาสนิท นะครับเอาต่อไปพิธีอะไรอีกลูก
พิธีสมรสค่ะ ในศาสนาคริสต์โดยเฉพาะนิกายคาทอลิก เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ่าวสาวให้คำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าผู้เป็นเจ้าและในโบสถ์โดยมีบาทหลวงเป็นผู้ประกอบพิธีและเป็นพยานค่ะ
เราจะเห็นพิธีนี้พิธีแต่งงานของชาวคริสต์ในหนังในภาพยนตร์หรือในละครใช่ไหมลูก ครับผม เอาต่อไปนะครับเป็นพิธีกรรมของศาสนาอิสลาม เป็นพิธีกรรมของชาวมุสลิมนะครับ
พิธีละหมาดเป็นการปฏิบัติศาสนกิจที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งในศาสนาอิสลาม การละหมาดเป็นการ นมัสการพระเจ้า คือพระอัลเลาะห์ครับ
พิธีละหมาดของศาสนาอิสลามใช่ไหมต่อไปเป็นพิธีอะไรครับน้องปิน
โดย พิธีถือศีลอด โดยปฏิบัติในช่วงเดือนรอมฎอนซึ่งเป็น เดือนที่ 9 ตามปฏิทิน ฮิจเราะห์หมายถึงการงดเว้นอาหาร เครื่องดื่ม กิจกรรมทางเพศครับ
ต่อไปเป็นพิธีอะไรลูกชอน
พิธีฮัจญ์ครับ
ครับพิธีฮัจญ์ครับ
พิธีฮัจญ์คือการเดินทางประกอบศาสนกิจยังประเทศซาอุดีอาระเบีย ตามวันและเวลาที่ศาสนาอิสลามกำหนดครับ
เอาต่อไปนะครับครูจะให้หนังสือแต่ละกลุ่มนะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาต่างๆนะครับครูได้ขีดเส้นใต้ไว้แล้วว่าลูกควรจะอ่านจากตรงไหนถึงตรงไหนนะครับในคาบนี้นะครับ เอาล่ะครับครูได้ให้หนังสือเกี่ยวกับศาสนาต่างๆไปแล้วครูได้ให้เวลา ศึกษาพอสมควรนะครับไหนใครได้อ่านได้ศึกษาแล้วลูกยกมือลูก โอเคเอามือลงครับครูจะให้แต่ละคนนำเสนอ ตามที่ตัวเองได้ไปศึกษามานะครับ
ครับผมชื่อเด็กชายนพสินโนสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อจอนครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิชรุตแต่หลีชื่อเล่นชื่อปูปั้นครับ ศาสนาพุทธหลักคำสอนสำคัญ ลักษณะ อนิจจัง ทุกขังอนัตตา อริยสัจ สี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ มรรคมี องค์แปดหนทางสู่ความดับทุกข์ คำสอนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ละความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรพร ภูสอน ชื่อเล่นชื่อกากีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวรรณ สวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อพิมค่ะ ศาสนาอิสลาม หลักคำสอนสำคัญ หลักศรัทธาหกประการ เอกภาพของอัลลอฮ์ เทวทูต คัมภีร์ นบี วันสิ้นโลก การกำหนดสภาวะการ หลักปฏิบัติ5ประการ การปฏิบัติตน การละหมาด การบริจาค การถือศีลอด การประกอบพิธีฮัจญ์
คำสอน คำสอนไม่มีใครเชื่อถือใดนอกจาก อัลเลาะห์และ มูฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลเลาะห์
เอาต่อไปเรามาฟังเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาคริสต์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจารุวัฒน์ ชินกรชื่อเล่นชื่อเจ๊ครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงขวัญเพ็ญ พิญญสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อมาวิน
ศาสนาคริสต์หลักคำสั่งสอน ความรักของพระเจ้า ความเชื่อในพระเยซูคริสต์ การกลับใจและดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเยซู
คำสอนจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิตรกรดำเนินครับชื่อเล่นชื่อว่าครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเกษราพลไม้ ชื่อเล่นชื่อลูกเกดค่ะ
ศาสนาพราหมณ์ฮินดู หลักคำสอนสำคัญ การเวียนว่ายตายเกิด ผลของการกระทำ การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร
คำสอน ความอดทนข่มใจ ความเข้าใจกัน แต่ละศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
นี่เป็นหลักคำสอนของแต่ละศาสนานะครับ เอาล่ะครับต่อไปเป็นคำถามกระตุ้นความคิดของลูกๆนักเรียนนะครับ เพราะเหตุใดจึงต้องมีการนับถือศาสนาลูก เพราะเหตุใดลูกอธิบายหน่อย
ศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีแต่ละสังคม ซึ่งรวมถึงศิลปะ ดนตรี การแสดง และสถาปัตยกรรม
โอเค เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยลูก เพราะเหตุใดจึงต้องมีการนับถือศาสนาลูกอธิบายเหตุผลหน่อยครับ
เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงามค่ะ
โอเคเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย อันไหนใครจะตอบคนต่อไปยกมือลูก เพราะเหตุใดทำไมจึงต้องมีการนับถือศาสนาครับ
เพราะศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สอนให้ละเว้นการทำความชั่ว สอนให้ทำแต่ความดีค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อย ต่อไปใครจะตอบอีกลูกยกมือ เอามา
การนับถือศาสนามีความสำคัญต่อบุคคลและสังคมในหลายด้าน โดยเป็นทั้งเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ สร้างความสามัคคีในสังคมครับ
อ๋อ ยึดเหนี่ยวเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ไหมครับ แล้วก็สร้างความสามัคคีในสังคมเอาตบมือให้น้องโอโซนหน่อยครับ เอาต่อไปใครจะตอบคนต่อไปยกมือ โอเคมาน้องนายมาลูก เพราะเหตุใดทำไมจึงต้องมีการนับถือศาสนาอธิบายเหตุผลหน่อยครับ
ศาสนาช่วยให้ผู้คนเข้าใจถึงที่มาของชีวิ เกิด แก่ เจ็บ ตาย และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก
ได้เข้าใจถึงการเกิดแก่เจ็บตายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใช่ไหมครับตบมือให้น้องนายหน่อย ต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะให้ใบงานชื่อใบงานว่า พิธีกรรมทางศาสนา นะครับทีนี้ในใบงาน สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้คือให้เราวาดภาพพิธีกรรมที่เราเคยเจอนะครับหรือว่าเคยร่วมพิธีกรรมนั้น นะครับ วาดภาพให้เต็มพื้นที่นะครับแล้วก็เมื่อวาดภาพเสร็จ ก็ โจทย์ถามว่าพิธีกรรมนี้มีความผูกพันกับวิถีชีวิตดังนี้ให้เขียนมาเขียนบรรยายมานะครับเขียนเยอะๆเขียนตามความเข้าใจของเรานะลูกนะเข้าใจไหมลูก
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาลูก เอา ตั้งใจทำนะครับ ตั้งใจเขียนด้วยนะครับเขียนตามความเข้าใจของเราที่เราได้อ่านหนังสือแล้วเราได้ศึกษาแล้ว ตรงไหนไม่เข้าใจถามครูนะครับเอาละครับใบงานที่เพื่อนทำหรือที่ทุกคนทำมานี้ ชื่อใบงานว่า พิธีกรรมทางศาสนา พิธีกรรมทางศาสนาด้านบนสี่เหลี่ยม ให้วาดภาพพิธีกรรมแล้วก็บรรยายมานะครับเอาตั้งใจฟัง เพื่อนำเสนอนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเศรษฐพงศ์มาเจนชื่อเล่นชื่อเปรมครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงขวัญศิริ ภูสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อมาวินค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกิตพร ภูสนชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัฒนาดีชื่อเล่นชื่อออนค่ะ การไหว้พระเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งเป็นศาสนะที่พึ่งทางใจของพระพุทธศาสนิกชน การไหว้พระเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ทำให้จิตใจอ่อนโยนและเกิดความรู้สึกสำนึกในความดี การให้ไหว้พระเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตช่วยเสริมสร้างความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ครับ
โอเคครับ เอาตบมือน้องเปรมหน่อย เอาต่อไปใบงานของน้องมาวินนะครับน้องมาวินวาดสวยไหมลูก
สวย
สวย น้องมาวินวาดเรื่องอะไรครับพิธีกรรมอะไรลูก อ๋อพิธีทอดกฐินนะครับ อ๋อนำเสนอเลยครับพิธีกรรมทอดกฐิน
พิธีกรรมนี้มีความผูกพันกับวิถีชีวิตเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การทอดกฐินเป็นการ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาส่งเสริมให้วัดวาอารามได้รับการบูรณะ ปฏิสังขรณ์เป็นการส่งเสริมความสามัคคีและความ ร่วมกันทอดกฐินเป็นหมู่คณะให้เกิดความสามัคคีในหมู่พุทธศาสนิกชนค่ะ
ตบมือให้น้องมาวินหน่อย เอาต่อไปน้องการ์ตูนน้องการ์ตูน วาดภาพสวยไหมลูก
สวยค่ะ
สวยนะครับน้องการ์ตูนวาดพิธีทำบุญตักบาตรของชาวพุทธนะครับเอานำเสนอเลยลูก
พิธีตักบาตรเป็นประเพณีที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยการนำอาหารและสิ่งของที่จำเป็นมาถวายพระภิกษุที่ออกบิณฑบาตถือเป็นการสร้างกุศลและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ
โอเคเอาตบมือให้น้องการ์ตูนหน่อยครับ เอาต่อไปน้องออน น้องออนน้องออนวาดภาพ พิธีตักบาตรนะครับเอานำเสนอเลยครับ
พิธีตักบาตรการเตรียมการข้าวและอาหารคาวหวานและผลไม้หรืออาหารแห้งและน้ำดื่ม ดอกไม้ธูปเทียนและ ซองสำหรับใส่ปัจจัยที่กรวดน้ำตามต้องการค่ะ
เอาโอเคตบมือให้น้องออนหน่อย เอาลำดับต่อไปเป็นผลงานใบงานของน้องชอน นะครับ น้องชอนวาดภาพอะไรลูก พิธีทำบุญตักบาตรของชาวพุทธเอานำเสนอเลยครับ
พิธีตักบาตรเป็นประเพณีสำคัญของชาวพุทธ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันช่วยให้ผู้ปฏิบัติได้สั่งสมบุญบารมี อุทิศส่วนกุศล และยังส่งเสริมคุณธรรม ด้าน
เอาโอเคเอาตบมือให้น้องจอนหน่อยครับ เอาต่อไป ผลงานใบงานของน้องเฟสนะครับน้องเฟสวาดรูปสวยไหม อ๋อสวยน้องเฟสพิธีกรรมอะไรครับลูก
ทอดกฐินครับ
พิธีทอดกฐินเป็นพิธีของศาสนา พุทธนำเสนอเลยครับ
พิธีทอดกฐิน พิธีกรรมนี้มีความผูกพันกับวิถีชีวิต ดังนี้อาจได้ผลอานิสงส์แก่ผู้ที่ได้ร่วมทำบุญทอดกฐินจะได้รับอานิสงส์ผลบุญ มากมาย ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้าเป็นการสืบทอดประเพณีการทอดกฐินเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวพุทธให้คงอยู่สืบไป
ตบมือให้น้องเฟสหน่อยครับ น้องเก่งมากเลย เขียนได้เก่งมาก นะครับเอาต่อไปน้องฟีฟ่าผลงานของน้องฟีฟ่า น้องฟีฟ่าวาดภาพอะไรลูก
สวดมนต์ครับ
พิธีการสวดมนต์เป็นพิธีของชาวพุทธใช่ไหมครับ นำเสนอเลยครับ
สวดมนต์ เป็นการสวดมนต์เป็นการฝึกสมาธิให้จิตใจอยู่กับคำสวดทำให้จิตใจสงบและ ไม่ฟุ้งซ่าน นึกถึงคำการสวดมนต์ทำให้รำลึกถึงคำสวดของพระพุทธเจ้าทำให้เข้าใจหลักธรรม และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตทั่วไป การสวดมนต์ ตามบท มีความ เชื่อว่าเป็นมงคลและสามารถคุ้มครองผู้สวด จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ครับ
เอาตบมือให้น้องฟีฟ่าหน่อย เอาต่อไปน้องลีโอน้องลีโอวาดภาพว่าพิธีตักบาตรนะครับเอานำเสนอเลยลูก
พิธีตักบาตร นับว่าเป็นประเพณีอัน ดีงามของชาวพุทธ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ที่ชาวพุทธปฏิบัติ เป็นประจำ ซึ่งการทำบุญ นั้นเชื่อว่า จะ นำมาซึ่งความสุข และเป็นที่พึ่งพาอาศัย
โอเคได้
ในอนาคตครับ
เอาตบมือให้น้องยิวหน่อย เอาต่อไปน้องลูกเกดน้องลูกเกดที่ผลงานของน้องลูกเกดน้องลูกเกดวาดภาพสวยไหม อ๋อน้องลูกเกด วาดภาพพิธีกรรมอะไรลูก
สมาธิค่ะ
พิธีกรรมนั่งสมาธิเป็นการฝึกฝนจิตใจใช่ไหมลูกเอานำเสนอเลยครับ
วิธีการนั่งสมาธิฝึกจิตใจให้สงบและมีจิตใจให้สงบและมี สมาธิทำให้สามารถจัดการกับอารมณ์และความเครียดได้ดีขึ้นเพิ่มสติการนั่งสมาธิ ช่วยให้มีสติ รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตนเองทำให้สามารถควบคุมจิตใจให้ดีขึ้นเสริมสร้างปัญญาและการนั่งสมาธิ ทำให้เกิดความเข้าใจ ในตนเองและสิ่งต่างๆรอบตัวทำให้เกิดปัญญาให้เกิดการดำเนินชีวิต
โอเคเอาตบมือให้น้องลูกเกดหน่อยครับ โอเค นี่เป็นการนำเสนอของแต่ละคน ต่อไปเป็นคำถามนะครับเพื่อกระตุ้นความคิดเป็นคำถามกระตุ้นความคิดตอนที่สองนะครับ ครูจะถามว่า ศาสนาแต่ละศาสนามีความสำคัญต่อผู้นับถืออย่างไรบ้าง ใครอยากตอบคำถามนี้ยกมือ ครูจะถามว่า ศาสนาแต่ละศาสนามีความสำคัญต่อผู้นับถืออย่างไรครับน้องจอน
เป็นการเป็นที่พึ่งทางใจครับ
เป็นที่พึ่งทางใจนะครับเอาถูกต้องเอาตบมือให้น้องจอนหน่อย เอาใครจะตอบคนต่อไปยกมือ เอาน้องเฟสศาสนาแต่ละศาสนามีความสำคัญต่อผู้นับถืออย่างไรลูก
การเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตครับ
เอาตบมือให้น้องเฟสหน่อย ศาสนาแต่ละศาสนามีความสำคัญต่อผู้นับถืออย่างไรครับ
สอนให้มีความอดทน อดกลั้น และเข้าใจกันค่ะ
ตบมือให้น้องมาวินหน่อย เอาต่อไปใครจะตอบอีกลูกยกมือครับ คำถามกระตุ้นความคิด ศาสนาแต่ละศาสนามีความสำคัญต่อผู้นับถืออย่างไรบ้างลูก
การสร้างความ สงบสุขในสังคม
เป็นการสร้างความสงบสุขในสังคม สร้างความสงบสุขในสังคมใช่ไหมลูกโอเคเอาตบมือให้น้องปรีมหน่อย เอาใบงานมาส่งเลยครับ เอาใบงานมาส่งเลยลูก วันนี้เราเรียนเรื่องความสำคัญของศาสนา
นักเรียนเตรียมทำความเคารพ